โอ้โหแฟนนี่หลุดแบนแถมเป็นป่าทีมเจ๊ที่ได้หยิบแฟนนี่มาอีกด้วย ว่าแล้วงานนี้พอนางได้ buff ฟ้าปุ๊บนางก็โหนสลิงสวยๆไปกวนตีนป่าที่ฝั่งตรงข้าม แน่นอนว่า roam อย่างเจ๊ก็ต้องตามไปผสมโรงด้วยก่อนจะกลายเป็นเจ๊ที่กระโจนก็ไปทุบซันแล้วก็เก็บ first blood แบบสวยๆมาได้ทว่าดูเหมือนเพียงเท่านั้นจะยังไม่สาแก่ใจเวสนาตามไปปิดคิวคูฟ้าในทันที และแม้งานนี้ลั่วอีจะหนีไปได้แต่ก็ถูกชูวิตามมาตลบท้ายต่อเลือดไปพอสมควรถ้าดู HP ที่เหลืออยู่ของลั่วอีแล้วนางก็ควรจะกลับบ้านนะแต่ด้วยความที่ว่านางก็ต้องการ wave creep กลางด้วยนั่นแหละนางก็เลยยังไม่กลับ และใช่แล้วงับพอแฟนนี่ตีกระหล่ำน้อยได้ปุ๊บนางก็โหนสลิงมาปิดคิวลั่วอีในทันที โอ้โหเรียกได้ว่าแมตช์นี้ทีมเจ๊เปิดเกมมาได้แบบสวยสดงดงามจริงๆจ้ะเธอ โอเคจ้ะหลังจากนั้นนะมันก็ถึงนาทีที่เต่าตัวแรกของเกมได้เกิดขึ้น ซึ่งแฟนนี่ทีมเจ๊ก็ตัดสินใจเปิดเต่าตัวนี้ในทันที งานนี้เจ๊กับชูจึงช่วยกันโซนพื้นที่รอบเต่าให้ไว ก่อนชูจะกระโจนเข้าไปขัดขวางซันซึ่งเป็นป่าที่ฝั่งตรงข้าม และนั่นทำให้เจ๊มีเวลาตามมากันคูฟ้าได้ ว่าแล้วหลังจากที่ช่วยกันทำงานเป็นทีมขนาดนี้ทีมเจ๊จึงสามารถเอาเต่าตัวนี้มาได้ แถมยังไม่วายสามารถปิดคิวคูฟ้าไปของแถมอีกด้วย โดยพร้อมกันนั้นชูเองก็ส่งซันกลับบอส่วนเวสนาเองก็ combo skill ปิดคิวลั่วอีไปอย่างว่องไวเช่นกัน และแล้วเมื่อจบจาก fight ที่หน้าเต่านั้นเจ๊ก็พลันรีบ rotate กลับไปสมทบคลอสอย่างรวดเร็ว เนื่องจากในตอนนี้นั้นในเลน marksman น่าจะกำลังเกิดศึกชิงปูอยู่ ซึ่งก็ดูเหมือนนาธานจะเพ่งสมาธิไปที่ปูอย่างเดียวจึงทำให้นางไม่ทันได้ตั้งตัวในนาทีที่เจ๊โผล่ไปเซอร์ไพรส์นางก็เลยหนีไม่ทัน และแล้วพอสุดท้ายนางก็ถูกเจ๊กับคลอสผสานกำลังกันส่งนางกลับบ่อทางลัดไปอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวแม่ละ wave creep เข้าพอดีแบบนี้ก็สวยนะสิจ้าเจ๊กับ marksman ก็เลยช่วยกันไถ buff ทองจากป้อมของทีมฝั่งตรงข้าม โดยณขณะเดียวกันนั้นเองชูก็ตามไปปิด QCC ได้แค่จะหนูแต่อย่างที่เห็นเนาะเราก็ยังไม่สามารถถ่ายป้อมบนของทีมฝั่งตรงข้ามได้อยู่ดีเจ๊กับคลอสก็เลยมาช่วยกันตีปูตัวนี้ก่อนที่ในลำดับต่อมาคูฟ้าจะตามเข้ามาโผล่เซอร์ไพรส์แน่นอนว่านางไม่ได้มาตัวเปล่าแต่พานาธานมาด้วยเห็นแบบนี้แล้วคลอสทีมเจ๊ก็เลยเปิด ulti ไปยัดใส่หน้าทีมฝั่งตรงข้ามแบบสวยๆด้วย damage ที่จัดจ้านนั้นจะทำให้นาธานต้องรีบถอยทัพโดยทิ้งคูฟ้าให้ถูกคลอสปิดคิวไปแต่โถชีวิตนาธานช่างน่าเศร้าใจเพราะหลังจากที่นางหนีไปไม่ทันได้เท่าไหร่ก็ถูกแฟนนี่ตามไปโหนสลิงปิดคิวคาป้อมไปในทันทีและแล้วหลังจากนี้เจ๊คลอสแล้วก็เวสนาก็เลยช่วยกันถ่ายป้อมบอลทีมฝั่งตรงข้ามแบบชิวๆซึ่งพูดกันตามตรงทีแรกเจ๊ก็คิดว่ามันจะมีจังหวะพลิกไหมวะเพราะว่าแฟนนี่เนี่ยพอ late game มันจะเริ่มแผ่วเนาะแต่อย่างที่เห็นจะหนูว่าเพียงไม่ถึง 6 นาทีทีมของว่าเจ๊ก็สามารถถ่ายป้อมของทีมฝั่งตรงข้ามไปได้แบบรัวๆแถมทีมฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ score kill สักตัวเลยจ้ะเธออะไรจะ so easy ขนาดนี้ว่าแมตช์นี้เนี่ยอะแล้วพูดยังไม่ทันจะขาดคำดีจู่ๆคูฟ้ากระโจนเข้ามาเปิด fight โดยใช้ ulti ตบใส่พวกเจ๊อย่างที่เห็นครับเพ่ที่ฝั่งตรงข้ามยังไม่มีใครตามมาเติมเลยสุดท้ายคูฟ้าก็เลยเอาชีวิตมาทิ้งไว้แถมยังกลายเป็นลั่วอีไม่สามารถใช้ skill ทำอะไรได้เลยเพราะถูกเจ๊ใช้โล่สะท้อน skill กลับไปสุดท้ายนางก็เลยขิดไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งในตลอดเวลาที่เกิด fight ยำตีนกันอยู่นี้ซันที่ฝั่งตรงข้ามเองก็พยายามจะฉวยโอกาสไปแอบหลอยป้อมของทีมฝั่งเจ๊เพราะว่าอย่างไรก็ดีแผนลอยป้อมของซันเองก็ถึงคราวจบเห่เพราะถูกแฟนนี่โหนสลิงไปปิดคิวอย่างรวดเร็วแม่หนูแล้วที่ฝั่งตรงข้ามแพ้ทีมเจ๊แบบทุกทิศทุกทางขนาดนี้แล้วทีมเจ๊จะรอช้าอยู่เหรอจ้าว่าแล้วในเวลาไม่ถึง10นาทีทีมเจ๊ก็สามารถขึ้นมาอย่างทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วกลายฝ่าย victory ไปด้วยประการฉะนี้จ้ะเธอจ้าหนูและเกมนี้ก็เกิดขึ้นในซีซั่น35ซึ่งเพิ่งจะเริ่มไปได้ไม่กี่วันนี้เอง และแมตช์นี้ก็นับได้ว่าเป็นแมตช์ที่เจเล่นได้แบบโคตรชิลสุดๆซึ่งณจุดนี้ก็ต้องขอยกความดีความชอบให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะน้องชูโน 17 ของประเทศไทยกับเพื่อนของนางที่เจ๊กดมาด้วย ซึ่งต้องยอมรับว่าด้วยสไตล์การเล่นที่โดดเด่นของทั้งสองคนนี้จึงทำให้ roam ถึงเจได้กลายเป็นชิล roam ในที่สุดจ้ะเธอ โอเคหนูสำหรับคลิปนี้เนี่ยเจก็ต้องลาไปก่อนเลยพบกันใหม่คลิปหน้าปีหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย